มาครับทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปแก้ทางกิลด์วอร์นะครับ ด้วยทีมนี้นั่นเองนะฮะคือเจอค่อนข้างบ่อยเลยนะ สำหรับผมเนาะไม่รู้ทุกคนเป็นยังไงแต่โอ้โหเป็นทีมที่ เล่นยากจริงๆยิ่งเจอกิลแบบโหดๆอ่ะสู้ยากเหลือเกินเนาะเออ ทีมด้านบนเนี่ยก็เจอแบบ ยากอยู่นะ แต่ว่าผมก็จะเล่นทีมนี้นะครับเออแต่ก็มีข้อระมัดระวังอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเรา เอามันไม่ตายในการโจมตีครั้งเดียวเลยเราจะเป็นฝ่ายที่แพ้ได้นะครับแต่ผมก็คิดว่ามันอัตราการชนะสูงที่สุดแล้วนะด้วย monster ใน ไอ ดี ผมทั้งหมดนะ <laughs> เออ ไปทำ rune เจ้าตัวตัวนี้มาใหม่เออก็ damage แรงขึ้นก็โอกาสผ่านก็เยอะขึ้นเช่นกันส่วนทีมที่สองนะครับเจอไม่บ่อยหรอกแต่ว่าที่จะเจอบ่อยเนี่ยก็คือเปลี่ยนจาก Oracle ลมนะเป็นไอ้เจ้า sniper ไฟนะโอ้โหเจอบ่อยชิบหาย <laughs> เออแต่อันนี้ก็ดูจะง่ายขึ้นมาหน่อยนะรู้สึกว่าออลมเนี่ยจะง่ายกว่า snipe ไฟในความคิดผมนะอ่าแล้วทีมที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นทีมนี้ครับ อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น อ่าตอนแรกผมก็จะใช้อาร์คน้ำนะแต่ ด้วย rune เท่านี้เนี่ย <laughs> ไม่กล้าใช้ว่ะใช้พีชน้ำดีกว่าเพราะพีชน้ำเนี่ยมัน มันอึดจริงๆนะโอ้โหนี่มัน rune สมัยก่อนมากก็ยังคิดว่าน่าจะผ่านได้นะอ่าเพราะว่าออลมกับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นธาตุลมทั้งคู่ไม่น่าจะเอาพีชน้ำเราตายได้นะถ้าเกิดว่าไม่เกิดไม่เป็นไรครับลองดูแล้วก็เจ้าสองตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ buff มาใหม่เลยด้วย skill ของพัดไฟเนี่ยสามารถเกาะแตก skill สามได้แล้วอ่าเดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะสามารถชนะได้อย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่า ทีมล่างเนี่ยยังไม่เคยเล่นแต่ทีมบนเนี่ยเล่นเล่นเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะการันตีชัยชนะในระดับหนึ่ง อ่ะพอมาถึงห้องตรงนี้นะครับมีจุดพิจารณานิดนึงคือ ผมอยากจะแนะนำนะครับให้คุณเนี่ยดูเกรดของตัวละครอีกฝั่ง ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยเกรดเร็วที่สุดคุณตีตัวนั้น ตัวที่เกรดเยอะเนี่ยก็คือเขาทำ rune speed เยอะไงแล้วโอกาสที่เขาจะเลือดน้อยเนี่ยเออก็มีเยอะใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยผมจะตีเจ้าจักรไฟนะครับเพราะว่า speed มันเยอะสุด นั่นเอง อ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ไม่ขี้ใช่ปะ โอ้โห นินไฟคลิเก้าสิบไม่คลิ ไอ้แพ้อ่ะเอ้ยแพ้เพราะนินไฟใช่ไหม โอ้โห อ่ะ โอ้โห เมื่อกี้นินไฟไม่ขี้ใช่ปะ โอ้โหอยากย้อนกลับไปดูจังเฮ้ย ไม่ขี้กันเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ขี้อีกแล้ว ไม่ขี้ แต่ทีมบนเนี่ยเล่นเล่นเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะการันตีชัยชนะในระดับหนึ่ง เฮ้ย อะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจบจบเดี๋ยวจบเดี๋ยวผมไปดูรูนก่อนเอ๊ะ อะไรวะทำไมอย่างนั้นนะ โอเคโอเคทีมที่สองเป็นไปตามที่คิดนะครับแต่ทีมแรกเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคช่างมัน เราเกาะแตก ตัวอื่นก่อน บ้านแรกขอติดก่อนเฮ้ยอ่ะไม่เกาะแตกเลยสักตัวเหรอไม่นะ โป๊ะแตกอะดิโอ้ยคลิปโป๊ะแตกอะฮะโอเคเดี๋ยวยังยังยัง ยังได้อยู่ยังได้อยู่เพราะว่าพีซน้ำเรายังยังได้นะฮะ โอเค โอ้โหแอนิเมชันนานมาก เฮ้ยเพิ่งรู้นะพัดไฟไม่ได้เล่นนานเพิ่งรู้ว่าแอนิเมชันมันนานขนาดนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ยังติดคลิเลยผมรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ได้คลิเยอะนะ ยังติดคลิอะครับ ไอ้นินไฟเมื่อกี้ไม่คลิเว้ย ผมให้ผมเปิดรูนให้ดูก่อนก่อนเข้าเกมใช่ปะคือคุณย้อนกลับไปดูนะคลิเก้าสิบไม่คลิ the fuck อ่ะอะไรวะเนี่ย อ่าโอเคอันนี้ extra turn คือ skill เมื่อกี้ skill extra turn จาก rune นะครับส่วน skill เนี้ยมีโอกาส extra turn ในตัวมันเองอ่ะมาดูกันว่าจะติดไหม โอ้โหไม่ติดแย่จัง แล้วก็ buff ดาบครับโอ้พัดไฟ buff ดาบสาม turn ครับโกงมาก อ่า buff มาเนี่ยเกาะแตกได้ด้วยเออโอกาสชนะสูงมากนะแต่ว่าก็คือออลมมาแหละถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสไนไฟเนี่ยก็ไม่การันตีละ <laughs> คงไม่ชนะอย่างนี้หรอกนะฮะเพราะว่าออลมมันไม่ได้เก่งในการกันบ้านกีวอเท่าไหร่ใครมีออลมก็อย่าไปตั้งกันเลยเนาะเออมันมันมันตีง่ายนะครับ <laughs> โป๊ะสิครับโอเคถือว่า ไม่ผมปล่อยปล่อยคลิปทั้งที่โป๊ะอย่างนี้แหละ <laughs> อะไรวะเนี่ย